指揮官、今 度声かけてくれたら
Guten Tag ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ HardtobTV
拾ってあげてもいいよ。
อีกครั้งนะครับ แล้วก็อยู่ผมแรมนะ บนเรือ U4501 โอเค มาพูดก่อนก็ห้องนี้มี tier 8ถึง tier 10นะ CV tier 8นะครับผม คนละลำแล้วก็ submarine คนละ2เรือพิฆาตเรือ destroyer ดีๆเนี่ยคนละ2แล้วก็ battleship คนละ2อีกส่วนอีก5ลำนะผมก็ cruiser นะเพิ่งพูดไม่ทันไรกาโต้จัดการมาโซไปแล้วนะ เอาละ ข้างหน้าเราเห็นเป็นมอสควา ไอโอวาอาซึมะ แล้วก็ฮอลแลนด์จะอยู่ฝั่ง side B นะก็ต้องระวังไว้หน่อยนึง โอเคเรามุมนี้เราโจมตีได้นะผม อยากจะขึ้นนะผมไปโจมตีไปที่อาซึมะนะ ไม่ก็ไอโอวาก็ได้นะผม อันนี้ผมพลาดเองขึ้นมาแล้วโดน เครื่องบินเห็นนะ ลดความเร็วนะแล้วก็เลี้ยวออกนะผมโอเค
もうちょっと飛ばさないとね。
ก็ใน patch ต่อไปนะผม จุด13.1 นะเดี๋ยว submarine ก็จะโดนปรับใหม่นะผมแล้วก็ หลายๆอย่างโดนปรับนะผมฉะนั้น เรื่อง ลำนี้ submarine หลายลำน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยครับผม โอเค ยิงต่อไปเมื่อกี้ไม่โดนสักลูกนะ สุดระยะพอดีนะผมก็ โอเคไปไม่เป็นไร เราก็เลี้ยวออกมาฝั่งนี้แทนนะ ระดับผิวน้ำนะผม เดี๋ยวอาซึมะยังแรนดอมมาในตำแหน่งเดิมอยู่นะ อยู่ระดับกล้องนะผม กลับขึ้นมาก็ตามจริงที่ผมระแวงคือถ้ามอสควาเปิดเรดาร์เราจะโดนอีกรอบนะผมฉะนั้น เราดูไปก่อนนะสำหรับใครที่เอา skill มาก็จะสบายนะผมที่ว่าเราอยู่ในระยะ detect แล้วมันจะแจ้งมานะผมแต่คราวนี้คือผมไม่ได้อัพมานะก็ต้อง อาศัยจากการดู เรือมาโซหรือไม่ก็คนอื่นๆแจ้งให้นะผม โอเค ยิงไปนะแล้วก็พอดีระดับตอนเราลดระดับ ลงมานี้ทำให้มุมการเล็งกล้องโซน่าเนี่ยมันเพี้ยนนะผม ก็เลย พลาดไปนะ ยังโดน4ลูกครับผม เราโดนดิชาร์จมาลูกหนึ่งนะ นิดหน่อยครับผม โซน่าปิงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมานะ เราใช้ข้างหลังยิงนะผมโอเคยิงไปฮะ ยิงอีกสัก โซน่าหนึ่งครับผม3ลูกครับผม6ลูกเลยเนี่ย โอเค6ลูกครับผม แล้วมอสก็จมไปนะ ขึ้นระดับผิวน้ำครับแล้วก็ ไล่ต่อนะ อาซึมะแล้วก็ไอวานะครับผม คอยระวังฮอลแลนด์ด้วยถ้ามองใน map นี้บาราโอไปอยู่กอง ในกองเรือเรานั้นนะ ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ใช่หน้าที่เรา ระยะไอ้ submarine search เราแค่6โลครับผมถ้าเป็นเรือ อู2501นี้ผมกดให้นะ โหแล้วไกลด้วยอันนี้กดให้ไม่ดี แล่นออกด้านข้างแล้วก็ sonar ping ครับผม โอเค คืออยู่ในระดับ2กล้องไว้นะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยละ1แล้วก็2คือถ้าหาก deep charge มาระยะที่ มีสิทธิ์โดนเราเราค่อยเปลี่ยนระดับความลึกให้ลึกลงขึ้นนะ ตรงนี้สบายไม่มีใครเลยนะ จะดำน้ำ ลึกแล้วก็วิ่งตามก็ได้นะแต่ว่า เราดูที่ <laughs> ได้ capacity แล้วนะผมแบตเตอรี่เราเมื่อกี้ต่ำกว่า1นาทีนะตอนนี้แค่มา recharge ก่อนนะครับผม แล้วเรามี skill ที่ว่าถ้าน้อยกว่า 50% นี่จะวิ่งเร็วอยู่ก็ช่วยได้ครับผม เวเนเซียนะ ก็ เวเนเซียเดี๋ยวก็ต้องเลี้ยวกลับมาครับนะ เลี้ยวกลับนะ ฉะนั้นทำอะไรไม่ได้ครับปล่อยไปครับ ฝั่ง site A นี่โล่งเลยนะ แต่ต้องเข้ายึด site B แล้วก็ ระหว่าง C กับ D ก็ ต้องปล่อยเพื่อนเล่นนะ เล็งไอว่าไปนะยิงต่อไปครับ ตอนนี้เป็นเกมได้เปรียบแบบพับสนามบุกแล้วอ่ะก็เลยน่าจะไม่มีอะไร ต้องเป็นห่วงแล้ว โอเคดำน้ำนะแล้วก็เลี้ยวออกข้างๆพร้อมกับยิงโซน่าไปเมื่อกี้นี้ ซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะ ไม่ได้ตำแหน่งเดิมไม่เป็นไร ถ้าได้เป็น2ปิงจะดีไงเพราะว่าผมอัพ skill ที่ว่า เพิ่ม damage เมื่อเรา ping ได้2ครั้งนะ อันนี้ก็ยากเลย ไปว่ากด R ไป โอเค เซตใหม่นะใจเย็นๆนะแล้วก็เดี๋ยวค่อย ล่าก็ได้นะ ตอนนี้เราล่าได้ทั้งเวเนเซียกับไอวานะแต่ว่า <laughs> ไอวาน่าจะจมฉะนั้น นั่นแหละจมแล้วเราควรจะเล็งเวเนเซียนะ แล้วเวเนเซียเราอันนี้ช้าไปฮะ ช้าหมดเลย เวเนเซียเราฆ่าง่ายนะผมเพราะว่า มันมีแค่ diff charge แค่ patch นี้นะเดี๋ยวต่อไปจะเป็น SW แล้ว ก็ไม่ต้องกลัวผมยิง หน้าปิงไปอะ ยิงต่อไปด้วยสัก3ช็อตนะ เพิ่มอีก3ช็อตไป โดนเห็นเราก็ดำน้ำลงนะ โอโซน่าไม่โดนนะ โอเคเห็นแล้ว ปิงใหม่ครับ 3ลูก ได้ไหม ได้แค่3ลูกอะ โอเค ยิงปิงไปอีกครั้งหนึ่งอะแล้วก็ ยิงต่อไป แต่ว่าโดนน้ำท่วมจากเราอยู่ก็ ถ้าเวเนเซีย นั่นไงจมโอเค คือการจะบอกว่าถ้าเวเนเซียกดฮิลหรือว่าหนีมาได้ก็ เปอร์เซ็นต์รอดก็มีนะแต่ว่า น่าจะตาย 100% นั่นแหละ ไปครับ เทนโตอะ เทนโตก็โดนเล่นนะเราน่าจะไม่ได้เล่นแล้วแหละ
Unser Team hat die Führung übernommen.
โอเค ก็เหลือเรืออูนะแล้วก็โพเบด้า กับโกลเด้นนะฉะนั้นไม่น่าจะแตะต้องอะไรแล้ว
Unser Sieg ist in Sicht.
แล้วก็ เล่นที่ไซส์ C ไปนะเดี๋ยวถ้ายังยืดต่อได้ก็ได้เล่นนะ ดูทรงแล้วเหมือน จะจบแล้วมั้งเนี่ย จบแล้วแหละ แน่เลย โอเคผมจบแล้วแหละเพราะว่าฝั่งนั้นตีตื้นขึ้นมาไม่ได้นะแล้วก็ ไฟก็ฉีกมากนะ ได้ต่อชีวิตซะงั้นนะ
Kapitän, wir wurden entdeckt!
ตรงนี้ตามจริงไม่ต้องดำน้ำก็ได้นะแต่ที่ผมเลือกดำน้ำเพราะว่าเผื่อมี ลูกหลงมานะ โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็พับสนามบุกก็ ชนะเลย
うっしゃ、1位。
แต่คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ เอาไว้เจอกันในคราวหน้านะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็ถ้าอยากได้เรื่องไหนขอได้นะผม แต่ถ้าไม่มีก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะ นี่ก็ไปแล้ว เจอกันครับ